สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า Dsus2 คอร์ด Dsus2 จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ กดไปที่ สายที่ 3 ช่องที่ 2 นะครับ 1 2 สายที่ 3 1 2 3 ต่อไปนิ้วนาง นิ้วนาง นิ้วนาง กดไปที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 นะครับช่องที่ 3 1 2 3 สายที่ 2 1 2เราจะได้นิ้ว 2 นิ้วครับ Dsus2 ชี้ นิ้วนาง เห็นไหมครับว่าเห็นไหมอันนี้กลางหลบกัน ชี้ นิ้วนาง โอเค Dsus2 เสียงประมาณนี้ โอเค ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ปิ้ว